สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะมาทำการประกอบและแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานเจ้านี่เลยครับผม เครื่องโม่ปูนขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตร เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย ภายในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยครับผมมีอยู่ด้วยกันหลายหน้าเหมือนกันครับผม แต่ต้องใช้เวลาในการศึกษาสักนิดนึง แต่ถ้าดูคลิปนี้จบรับรองว่าประกอบเป็นแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาลื้อเจ้าอุปกรณ์พวกนี้ออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาทำการประกอบกันเลย นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เขามีให้มาในกล่องครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ประกอบไปทีละชิ้นกัน เราก็เริ่มจากน็อตก่อนครับผม เราต้องทำการจัดเรียงให้อยู่เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มครับว่าน็อตแต่ละชิ้นนี่ ขนาดเท่ากันก็ ให้มันอยู่ด้านเดียวกันฮะ เพราะว่าเวลาเรา จัดเรียงหรือว่าเอาไปประกอบเนี่ย จะได้ไม่ผิดตำแหน่งครับผม เพราะว่าน็อตแต่ละตัวเนี่ยจะ ความยาวแล้วก็ขนาดไม่เท่ากันบางตัวก็ตัวนี้จะเป็นพวก เอ็ม สิบสอง ตัวนี้น่าจะเป็นตัว เอ็ม สิบ ครับผม นี่ฮะความยาวมันก็จะไม่เท่ากันครับ เราต้องทำการแยกก่อนครับมันจะได้ง่ายในการประกอบ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบจากขาตั้งกันก่อนเลย ในส่วนของขาเนี่ยเราจะใช้น็อต หกสิบห้า มิลครับผม เป็นตัว เอ็ม แปด ใส่เข้าไป แล้วเราก็มาเริ่มทำการประกอบล้อครับผม จะใช้แหวนรองตัวนี้ มีให้มาด้วยกันสี่ตัว ใส่เข้าไปด้าน ด้านนี้ก่อน ตัวล้อสังเกตว่าแกนด้านนี้จะ เยอะกว่าด้านนี้ เราเอาด้านที่มีแกนเนี่ยสวมเข้าไปด้านในครับผม แล้วก็ใช้สลักที่เขาให้มาเนี่ย ขัดเข้าไป แล้วเราทำการบานสลักตัวนี้ก็ จบการติดตั้งล้อแล้ว งานวางโม่เนี่ยจะต้องให้แกนเนี่ยมาตรงกับรูฝั่งนี้ครับ เพราะว่าตัวรูตัวนี้จะติดตั้งเจ้าตัวกรอบครอบมอเตอร์ แล้วตัวนี้ก็จะติดตั้งไปพร้อมกับตัวแกนมอเตอร์ครับ มันจะทำการหมุน แล้วก็ใส่น็อตเบอร์สิบครับ ความยาวจะเท่ากับตัวขาตั้งตัวนี้เลย เพื่อทำการล็อกโม่กับตัวขาตั้งเข้าด้วยกันครับผม แล้วก็ทำการประกอบเจ้าตัวจานบังคับโม่ตัวนี้ เมื่อเวลาเราเอียงโม่เนี่ย เราสามารถที่จะล็อกเพื่อให้โม่อยู่ในระดับที่เราต้องการได้ ก็ใช้น็อตตัว เอ็ม แปด เอ็ม แปด คูณยี่สิบ ขนาด ยี่สิบ ก็คือ สองเซนฮะ ประกบกับน็อตตัวเมียเข้าไป ทั้งสองด้านครับผม แล้วเราก็เอาเจ้าพวงมาลัยบังคับโม่ตัวนี้มาทำการสวมเข้าไปครับ แต่ก่อนจะใส่เนี่ยเราจะต้องมีสปริงตัวนี้สวมเข้าไปในแกนตัวนี้ก่อน แล้วก็สวมเข้าไปเลยฮะ แล้วก็ใช้น็อต ขนาด เอ็ม สิบ เนี่ย ยาว เจ็ดสิบ มิลสวมลงไป แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ็ม แปด น็อต เอ็ม แปด เป็นแกนเพื่อล็อกสปริงเข้ากับตัวแกนตัวนี้ฮะ เราก็หมุนไปให้มันจนสุดเลย เวลาเราจะ ล็อกโม่เนี่ยเราก็ งัดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ทำการหมุนครับแล้วก็ ดันเข้าไปมันก็จะเข้าที่ของมันละ แล้วเราก็จะมาทำการประกอบเจ้าตัวฝาโม่ด้านบนตัวนี้ ก่อนประกอบเนี่ยเราจะต้องใส่ลูกยางก่อน ก็คือตัวนี้ครับผมเพื่อป้องกันการน้ำปูนนี่รั่ว ส่วนวิธีใส่ก็วางลงไปเลยให้มันตรงกับรูน็อต แล้วเราก็ไปสวมกับโม่ด้านล่างครับ นี้เราก็จะมาทำการประกอบเจ้าตัวฝาครอบตัวนี้จะเป็นตัวฝาครอบมอเตอร์ เราจะต้องตัดตัวนี้ก่อน cable tie ตัวนี้ก่อน เพราะว่าเขาล็อกเจ้าตัว แกนเพลามอเตอร์ตัวนี้มาให้ด้วย ต้องระวังหายครับ เราจะต้องใส่เข้าไปด้านบ่าบนนี้ ก็ใช้น็อตขนาด ยี่สิบ มิลความยาวตัวนี้ใส่เข้าไป เป็น เอ็ม แปด เช่นกันนะ ส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัว ล็อกมอเตอร์ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เพราะว่าเพื่อที่จะปรับตัว สายพานนะ ตัวน็อตที่ใช้ก็จะเป็นตัวน็อตยาวตัวนี้ฮะ เราก็สวมเข้าไป ส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะต้องมีแป้นตัวนี้ เพื่อเป็นการล็อกกับขายึดตัวนี้ครับผมเพื่อความแข็งแรง โอเคก็จะได้ประมาณนี้ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้งระดับสายพานได้ เราเอาตัวมอเตอร์วางตรงนี้เดี๋ยวเรามาติดตั้งเจ้าตัว สายพานตัวนี้ก่อน ขันน็อตตัวนี้ออกก่อนนะ เราก็เอาสายพานตัวนี้ หรือที่เรียกว่า ล้อเฟือง จะมีแกนตัวนี้อยู่เนี่ยเราวางเข้าไปในช่องตัวนี้ฮะ ตรงนี้เราก็ทำการตั้งสายพานครับผม ความตึงก็ให้ดูแบบว่าไม่ลื่นแล้วก็ไม่ตึงจนเกินไป โอเค การตั้งสายพานเราก็ใช้ตัวน้ำหนักมอเตอร์นี่แหละ ในการตั้งความตึงฮะ ส่วนสายมอเตอร์เนี่ยมีด้วยกันสามเส้นครับ เป็นสายลาย neutral แล้วก็ ground ตัวนี้ ก็มาทำการเสียบให้ตรงกับสีของเขาเลย สีน้ำตาลก็อยู่ด้านบนฮะ เราก็เสียบลงไปเลยครับ เป็นหางปลาให้อยู่แล้ว ง่ายๆ แล้วก็สีฟ้านี่ฮะ ส่วนสายกาวเราก็มาจ้ำร่วมกับตัวนี้ได้เลย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว การต่อสวิตช์ แล้วก็ครอบเลยครับ อันนี้ก็ไปเสียบไฟบ้านก็สามารถที่จะใช้งานได้ละ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดฮะ เรามาต่อเจ้าตัวใบกวนปูนด้านในกันดีกว่า ส่วนใบกวนปูนเนี่ย เราก็เอาด้านที่เป็นสองช่องนะไว้ด้านบน แล้วก็ด้านที่เป็นช่องเนี่ยไว้ด้านก้นโม่ฮะ แล้วก็รูล่างนะเราก็เสียบดันไปรูล่างของตัวก้นโม่นี้ได้เลย แล้วเราก็ใส่น็อตครับผม ส่วนด้านบนก็จะมีรูด้านนี้อยู่ เราก็แค่ดึงตัวด้านในขึ้นมา แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปฮะ ส่วนโม่ด้านบนก็จะมีรูตัวนี้อยู่ เราก็เอาน็อตเจ้าหัวแบนตัวนี้ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ดึงตัวใบกวนนี้ขึ้นมา สวมลงไป ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ใบกวนที่อยู่ในโม่ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะเหลืออีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะ ไปเสียบปลั๊กแล้วมาเทสกันเลยดีกว่า ยอด ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาทำการใส่เจ้าอิฐหินปูนทรายเข้าไปและเทสของจริงกันเลยดีกว่า จำลองว่าเจ้าตัวนี้มันคือปูนครับผมหนึ่งกระป๋องเอาใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ทรายสามกระป๋องครับผม และทรายกระป๋องที่สาม เริ่มคนให้เข้ากัน ยอด เท่านั้นมันยังไม่พอเราจะต้องเอาหินมาใส่ไปอีก หินกระป๋องที่หนึ่งครับผม หินคุกกระป๋องที่สองครับผม คนซะหน่อย อย่างแจม และหินกระป๋องที่สามก็ใส่ลงไปเป็นที่เรียบร้อย ดูแล้วต้องเพิ่มอีกสักกระป๋องครับผม และกระป๋องที่สี่ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เกือบลืมไป การผสมปูนมันต้องใส่น้ำด้วย เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาใส่มันแล้วมาดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเทออกจากโม่ปูนกันเลยดีกว่าครับผม ก็แค่หมุนพวงมาลัยตัวนี้ แล้วก็ทำการเทลงไป ถ้าจะให้ดีหน่อยก็เราก็เดินเครื่องสักนิดนึงครับ มันจะได้ไหลลงไปง่ายๆ สุดยอดเลยครับผม เจ้าเครื่องโม่ปูนตัวนี้ ซึ่งผมจัดหาซื้อมาแล้วเพื่อจะมาใช้งาน ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำในคลิปต่อไปนั่นก็คือบ่อปลาคาร์ฟนั่นเองครับผม จากงาน diy ก็กลับกลายเป็นงานที่ใหญ่แล้วแต่ผมดูแล้วว่ามาทางนี้แล้ว ก็คลิปนี้มีเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจบ